สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้โบจะมาทำแจ่วพริกสดปลานิลนึ่งผักแบบอีสานค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ เคล็ดลับในการล้างปลาให้สะอาดนะคะ หมดกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นโคลนค่ะ แล้วก็แจ่วพริกสดสไตล์อีสานนะคะ วิธีการจะทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะล้างปลานิลค่ะ ปลานิลที่เราซื้อมาจากตลาด เขาก็จะเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตัดครีบตัดหางออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บ้างเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขาทำยังไม่สะอาดนะคะ เราต้องนำมาล้างอีกรอบหนึ่ง เราก็ใช้ช้อนเนี่ยค่ะ ขูดเอาเกล็ดเอาเมือกของเขาออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็ใส่แป้งมันลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ2ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะนำแป้งมันกับเกลือเนี่ยมาขัดล้างปลาให้สะอาดค่ะ แป้งมันเนี่ยจะช่วยล้างเมือกปลาคาวปลาได้ด้วยนะคะ แล้วเราก็ใช้ช้อนขูดเอาส่วนที่เป็นไส้แล้วก็คราบดำๆออกค่ะ ในท้องปลานะคะ แล้วก็ขูดส่วนที่เป็นหนังค่ะ ขูดเอาเมือกของเขาออกให้สะอาดเลยนะคะ ส่วนที่เป็นท้องปลาถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีนะคะ เวลาเรานึ่งออกมามันก็จะมีกลิ่นสาบโคลนนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดให้ดีก่อน ก่อนที่จะนำไปนึ่งค่ะ ล้างทำความสะอาดสัก2น้ำนะคะ ดูจนแน่ใจว่าปลาสะอาดดีแล้วก็สามารถนำไปหมักไปนึ่งได้ค่ะ สังเกตดูในท้องก็จะมีคราบดำๆอยู่นะคะ เราก็จะใช้ปลายช้อนเนี่ยขูดออกมาให้หมดเลยค่ะ เก็บรายละเอียดนะคะ ล้างทำความสะอาดให้ดีอีกรอบนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะหมักปลาด้วยน้ำปลาค่ะ ใช้ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าจะกะเอาก็ได้ วิธีนี้ก็จะทำให้ปลาของเรามีรสชาติเวลานึ่งออกมาแล้วก็จะไม่จืดนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วย2ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะหมักปลาไปประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ขั้นต่ำ หรือว่าถ้าจะให้ดีก็หมักข้ามคืนได้เลยค่ะ เอาตะไคร้มา1กรัมนะคะ ยัดใส่ในท้องปลาค่ะ เพื่อเวลาที่เรานึ่งเนี่ย เขาจะได้ดับกลิ่นคาวปลาได้ด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยหมักไว้ได้เลยค่ะ พอถึงขั้นตอนเวลาที่เรานึ่งนะคะ เราก็จะรองด้วยใบตองหรือว่าจะใช้เป็นต้นตะไคร้ก็ได้นะคะ เอามาลองปลาก่อนเพื่อที่จะไม่ให้ปลาเนี่ยติดกับรังถึงเวลานึ่งสุกนะคะ แล้วเราก็ใส่ผักตามชอบเลยค่ะ ก็จะมี ผักกวางตุ้งนะคะ เห็ดแล้วก็ผักกะหล่ำค่ะ ปิดฝานึ่งไปประมาณ 30 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมพริกกะเหรี่ยงกันค่ะ พริกกะเหรี่ยง ใส่ตามชอบนะคะ หอมแดงกระเทียม แล้วก็มะเขือเทศลูกเล็กค่ะ นำมาคั่วไฟนะคะ คั่วจนทุกอย่างสุกดีนะคะ วิธีเช็คสุกก็คือลองใช้ตะหลิวกดดูว่าสุกดีหรือยังก็คือเขาจะนุ่มขึ้นนะคะ ในส่วนนี้ถ้าใครไม่คั่วเราสามารถนำไปย่างได้นะคะ นำพริกหอมกระเทียมเนี่ยไปเสียบไม้ย่างได้ค่ะ พอกระเทียมหอมพริกสุกแล้วนะคะ เราก็นำมาปอกเปลือกค่ะ ปอกเปลือกกระเทียมแล้วก็ปอกเปลือกหอมให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปตำน้ำพริกกันค่ะ เคล็ดลับในความหอมนะคะ ก็คือเราจะปอกเปลือกหลังจากที่เราคั่วเสร็จแล้วเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ปอกก่อนคั่วนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวของ หอมกับกระเทียมเนี่ยไหม้เกินไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำพริกมาโขลกนะคะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงชูรส1ช้อนชาค่ะ โขลกพริกพอหยาบๆนะคะ น้ำพริก แจ่วพริกสดเนี่ยจะไม่ทานแบบละเอียดมากนะคะ เราก็จะโขลก พริกแค่พอหยาบๆนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมหัวหอมแล้วก็มะเขือเทศตามลงไปได้เลยค่ะ โขลกทุกอย่างแค่พอแหลกนะคะ โขลกให้เข้ากันเสร็จเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้น้ำปลาร้าสำเร็จรูปที่มีได้นะคะ ใส่ลงไปประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะ ก็คือกะว่าอย่าให้มันเหลวเกินไปนะคะ น้ำพริกนี้จะออกข้นๆหน่อย แล้วก็เติมน้ำปลาเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมสัก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักชีฝรั่งซอยลงไปค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แจ่วพริกสดปลานิลนึ่งผักแบบอีสานนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองได้ทำกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆ อร่อยจริงๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ